ะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิทาโหนติปณินันติติ ผมขอโอกาสพระเถรานุเถระ พร้อมทั้งภิกษุสามเณรขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ในวันนี้ก็เป็น วันที่พวกเราได้ปรารภร่วมบุญกุศล นะเพื่อเป็นแรงจูงใจให้พวกเราได้มารวมกัน นะที่วัดป่า ภูน้อยเมตตาธรรม นะซึ่งก็เป็นวัดที่ได้ตั้งมาหลายปี โดยอาศัยศรัทธาญาติโยมจากสถานที่ต่างๆนะช่วยทำนุบำรุงนะช่วยทำให้เกิดความสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคุณหมอ จุฑาทิพย์ และก็ญาติญาตินะในอุปถัมภ์วัดนี้มานานมาก นะจนได้สร้างเสนาสนะวัตถุและหลายอย่าง นะก็รู้สึกว่าจะเป็นวันเกิดด้วยปีนี้ทำบุญ นะบุญพระป่านะเพื่อเป็นสิริมงคล เสริมสร้างบุญกุศล คนเรานี่มัน นะต้องอาศัย ปัจจัยสองอย่างนะเพื่อความเป็นอยู่ มนุษย์ของเรามีองค์ประกอบสองอย่างนะคือรูปกับนามกายกับใจ กายกับใจนี่เป็นสิ่งที่พวกเราอาศัยนะอาศัยทำให้ เกิดเป็นมนุษย์อยู่ในอัตภาพของความเป็นมนุษย์ สิ่งที่เป็นรูปก็คือขนเล็บฟันหนังร่างกายเป็นรูป รูปนี่อาศัยอาหารนะอาศัยอาหารที่เราทานกันทุกวันทุกวันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงบำรุง ให้มีกำลังบังชา นะให้เรา มีกำลังต้านทานโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ทำให้เราอยู่ได้ แต่ร่างกายของเราปราศจากอาหารนี่ก็ทำให้เราป่วยไข้ก็ได้ ร่างกายอ่อนแอไม่มีกำลังทำงานก็ไม่ได้ อายุก็สั้น นะอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง นะร่างกายให้มีความเป็นอยู่ ส่วนจิตใจนี่ก็ต้องอาศัยอาหารชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นนามธรรมหล่อเลี้ยงใจนะในทางพุทธศาสนาของเราเรียกว่าบุญ บุญจะเป็นอาหารชนิดหนึ่งช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจ นะถ้าเรามีบุญมีกุศลคือความดีที่เราได้ทำ นะได้ทำไปแล้วเรามีความรู้สึกสบายใจสุขใจ เราได้กำลังใจ นะถ้าเราไม่มีบุญไม่มีกุศล ไฟแห่งความโลภความโกรธความหลงมันก็ย่ำยีจิตใจจิตใจของเราก็เร่าร้อน เหมือนกับว่าจิตใจมันขาดกำลังมันก็เลยก่อให้เกิดความทุกข์ได้ง่าย นะคนเราถ้าความโลภความหลงมากๆในจิตใจของเราเนี่ยอยู่ไม่เป็นตก นะมันก็เราได้ต่อสู้กับกิเลสตัณหาอยู่ตลอดนะมันกับร่างกายของเรา ถ้าขาดภูมิต้านทานต่อสู้กับโรคภัยทำให้ บางทีก็แพ้บางทีก็ชนะบ้างนะโรคภัยย่ำยีร่างกายจิตใจของเราก็เหมือนกันโลกคือกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลง มันเป็นภัยนะที่ย่ำยีจิตใจสัตว์ทั้งหลาย ถ้ามันครอบงำจิตแล้วทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองจิตใจของเรามีความทุกข์ทรมานกระวนกระวาย นะถ้าความโลภโกรธหลงมันครอบงำจิตหรือทำให้จิตใจของเราเหมือนกับตกเป็นทาสไม่เป็นอิสระ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจด้วยตนเองนะอาศัยอารมณ์เป็นที่ตั้ง นะอารมณ์เป็นเครื่องตัดสินบางทีก็ตัดสินไปด้วยอำนาจความโลภบ้างความผิดพลาดมันก็สูง ก็ตัดสินด้วยอำนาจความโกรธบางทีก็ตัดสินใจด้วยอำนาจความหลง สิ่งเหล่านี้เป็นอคตินะเป็นความลำเอียงชนิดหนึ่ง คนเราถ้ามีอคตินะด้วยฉันทาคตินะภยาคติหรือว่าโทสาคติโมหคติ จะทำให้เรานะปกปิดความจริงที่มันมีอยู่ความจริงมีอยู่แต่เราก็มองไม่เห็นเพราะว่ามันถูกปิดบัง เหมือนกับคนตาบอด แม้จะมีแสงสว่างอยู่ก็มองไม่เห็นฉันใดก็เหมือนกันจิตใจของเราถ้ามีกิเลสตัณหามันปกคลุมมากๆนะความจริงมันมีอยู่เราก็มองไม่เห็นเรื่องบาปมีอยู่แต่เราก็ไม่รู้ ความผิดความถูกมีอยู่แต่เราก็แยกแยะไม่ออกนี่ก็เป็นอันตรายสำหรับสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่ากิเลสตัณหานี่เป็นภัยสำหรับจิตใจสัตว์ทั้งหลาย เราควรที่จะป้องกันแล้วก็กำจัด นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นโรคร้ายเหมือนกับโรคโควิดนี่ถ้ามันไปเข้าติดกับคนไหนก็เรียกว่าได้กักตัวอย่างน้อยก็ 14-15 วัน ต้องเรียกว่าต้องหยุดหน้าที่การงานร่างกายก็ทรุดโทรม กิเลสตัณหาเหมือนกันบางทีมันไปครอบคลุมมันไปครอบงำจิตใจก็ทำให้นอนไม่หลับเป็นทุกข์ระทมใจ นะเราควรที่จะแก้ไขป้องกัน นะการสร้างบุญสร้างกุศลนี่เป็นการสร้างพลังงานสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่จิตใจ ของผู้ที่บำเพ็ญบุญจิตใจของเราจะมีกำลังมีอาหารคือบุญคือกุศลหล่อเลี้ยงใจ ใจก็มีกำลังเมื่อใจมีกำลังแล้วก็กิเลสตัณหามันก็เกิดขึ้นได้ยากนะใจของเรามีความเย็นมีความชุ่มชื้น นะไฟแห่งราคะโทสะโมหะมันก็ไม่เผาไหม้เหมือนกับ นะฝนตกนะพื้นดินมันเปียกมันชุ่มด้วยน้ำไฟมันก็ไม่ติดง่าย แต่ถ้ามันแห้งแล้งฝนไม่ตกนะบางทีไฟนิดๆหน่อยๆมันก็ติดติดแล้วมันก็ลามไปทั่วป่าทั่วเขาไปเลยฉันใดก็เหมือนกันจิตใจของบางคนไม่ได้สร้างบุญไม่สร้างกุศล จิตใจแห้งแล้งนะเมื่อมีความแห้งแล้งก็มีความร้อนใจทุกข์ใจความโลภก็เกิดได้ง่ายความโกรธเกิดได้ง่ายความหลงเกิดได้ง่าย นะเป็นสิ่งที่อันตรายนะคนที่อยู่ใกล้ก็ได้รับกระแสรับความไม่สบายใจ พูดออกมาก็แสลงหู ดูด้วยตาก็แสดงตานะบางทีความนึกความคิดบางทีมันก็เสียดแทงจิตใจมันสัมผัสได้ถึงความรู้สึก คนที่ใจไม่ดีบางทีก็คนที่ไปอยู่ใกล้แม้แต่สัตว์ทั้งหลายไปอยู่ใกล้ก็มีความหวาดสะดุ้งนะมันเป็นกระแสชนิดหนึ่งที่ทำให้ร้อนใจ นะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนี่เป็นสิ่งจำเป็นนะสำหรับมนุษย์นะอย่างเรานับถือพุทธศาสนายิ่งเป็นโอกาสอันดี พุทธเจ้าท่านสอนวิธีประพฤติปฏิบัติจิตใจด้วยการบำเพ็ญบุญกุศล การให้ทานการรักษาศีลการไหว้พระสวดมนต์นี่มันเป็นวิธีที่ก่อให้เกิดบุญแล้วก็กุศลด้วย นะบุญเหมือนกับว่าไปเพิ่มพลังงาน ให้เกิดขึ้นในใจ กุศลเมื่อจิตใจของเรามีพลังงานหล่อเลี้ยงแล้ว ความโลภก็เกิดขึ้นได้ยากความโกรธเกิดขึ้นได้ยากความหลงเกิดขึ้นได้ยาก ถ้าความโลภโกรธหลงมันไม่ครอบงำจิตใจจิตใจของเราก็เป็นกุศล คือใจไม่โลภไม่โกรธไม่หลงใจเป็นปกติ ถ้าใจเป็นปกติเนี่ยเรามันจะนะเรียกว่ามันจะเกิดปัญญาทำให้เรารู้ บาปบุญคุณโทษรู้เหตุแห่งความทุกข์รู้เหตุแห่งความสุข รู้วิถีแห่งมรรคนะถ้าจิตใจเราไม่เป็นกุศลจิตใจเราถูกครอบงำมันก็เหมือนกับว่า เราตกเป็นทาสนะของกิเลสตัณหามันมองไม่ทะลุปรุโปร่งนะฉะนั้นพุทธเจ้าตรัสว่าการละบาปบำเพ็ญกุศลเป็นข้อวัดอย่างหนึ่งของชาวพุทธ แล้วก็ทำจิตใจให้หมดจดนะจากกิเลสตัณหา เบื้องต้นเราต้องพยายามละบาปให้ได้ละกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เมื่อเราละทุจริตได้จิตใจของเราก็จะเป็นกุศล คือจิตใจไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนั่นเอง ไม่ใช่ว่ามันหมดกิเลสตัณหาแต่ว่ามันอาการมันไม่กำเริบเหมือนกับเราไม่ป่วยไม่ไข้เราก็มีกำลังที่จะประกอบหน้าที่การงานได้ แต่เมื่อใดถ้าภูมิต้านทานของเรามันอ่อนมันก็เกิดโรคเกิดไป นะเราก็ต้องเยียวยารักษาจิตใจก็เหมือนกัน นะบางทีเราบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอยู่บ่อยๆจิตใจของเราก็ไม่ถูกความโลภโกรธหลงครอบงำเป็นอิสระ ขณะนั้นแหละคือจิตใจของเรามีสติปัญญาสมบูรณ์ สามารถที่จะมองเหตุแห่งทุกข์ได้ชัดเจน นะสามารถที่จะรู้เหตุแห่งความสุขความเจริญได้ชัดเจน จิตใจเราไม่ถูกห่อหุ้มด้วยกิเลสตัณหาเรามองปัญหาก็มองในทะลุปลุกโปร่ง เราเห็นความเสี่ยงเห็นความเจริญในการประพฤติปฏิบัติแล้วก็ ไม่เกิดอันตรายเกิดความเสี่ยงในหน้าที่การงานแม้แต่การประพฤติปฏิบัติของเราก็เหมือนกัน ความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ใจเราก็มองหาเหตุได้นะเพราะว่าทุกข์นะเหมือนกับว่ามันเป็นผล นะถ้าเรามีสติเนี่ยมีจิตใจเป็นกุศลเราก็สามารถที่จะ มองไปดูถึงต้นทางสมุทัยเรียกว่าเหตุ นะเหตุเกิดของความทุกข์เหมือนกับคุณหมอรักษาโรครักษาภัยนี่แหละ บางทีไปดูอาการของคนไข้แต่ละคนแต่ละคนที่แสดงอาการต่างๆกัน นะจิตใจของคุณหมอคือเราไม่ได้เป็นญาติพี่น้องเราไม่มีความกลัวเราไม่มีความ หวาดสะดุ้งมันก็สามารถที่จะมองด้วยจิตใจเป็นกลางมีวิธีมีเครื่องมือในการที่จะตรวจสอบว่ามันเป็นโรคอะไร นะความทุกข์นี่มันเป็นผลแต่ว่าสาเหตุจริงๆมันเป็นอะไรแล้วก็แก้ที่สาเหตุ นะหายาอะไรรักษานี่มันก็ บางทีก็ต้องผ่าตัดนะแต่ถ้าเป็นตัวเองบางทีมันความกลัวมันปิดบังบางทีก็ทำให้เรา วิเคราะห์ได้ผิดพลาดบางทีก็ว่าถ้าเป็นหมอถ้าได้ป่วยนี่รักษายาก เพราะว่ามันจิตใจมันไม่เป็นปกติบางทีกลัว นะกลัวถูกผ่าตัดบ้างกลัวอะไรอันอะไรหลายอย่างมันก็เลยไม่อยากจะรักษาเหมือนกัน นะเพราะว่าจิตใจไม่ค่อยเป็นกลางเหมือนกับตุลาการเขาตัดสินคดีความ ถ้าเป็นญาติของตัวเองมันก็ตัดสินลำบากบางทีก็เข้าข้างญาติตัวเอง ถ้าเป็นศัตรูนี่ก็ตัดสินบางทีผิดน้อยๆก็ไปทำให้ผิดมาก จิตใจไม่เป็นปกติมันก็เลย ผิดพลาดได้ง่าย จิตใจของเราก็เหมือนกัน บางทีเรื่องมันเกิดขึ้นกับตัวเองความโลภโกรธหลงเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เราตัดสินใจมองปัญหาของตัวเองได้ยาก แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียบางทีเราก็มองออก พูดผิดอย่างนี้เราก็รู้ทำผิดอย่างนี้เราก็รู้เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเรา นะแต่ถ้าเราทำเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีความลำเอียงอยู่ในตัวมีความเห็นแก่ตัวมีความมีมานะทิฏฐิมันก็เลยผิดมากก็เป็นผิดน้อยบางทีก็เหมือนกับว่า ไม่ผิดเลยนะเพราะว่าเราเข้าข้าง ชั้นใดก็เหมือนกันนะถ้าความโลภโกรธหลงเกิดขึ้นที่ใจของเรานะมันจะทำให้ขาดความเป็นกลาง เราตัดสินใจอะไรก็ยากลำบากพุทธเจ้าว่าทำจิตให้เป็นกุศลพยายามข่มจิตข่มใจให้ปราศจากความโลภความโกรธความหลง ถึงแม้ว่ามันจะไม่หมดจากจิตตสันดานแต่ว่าเราก็พยายามเอาธรรมะเข้าควบคุมจิตใจ ให้ทานรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำ จิตใจของเราก็จะปกตินะไม่มีความกระวนกระวายไม่มีความทุกข์ทรมานใจ นะเราก็อยู่ด้วยความสุขเหมือนกับร่างกายเราไม่ป่วยไม่ไข้เราก็อยู่ด้วยความสุขถ้าร่างกายเราวิปริตเป็นโรคอะไรต่างๆเราก็ อยู่ได้ยากลำบากนะบางทีต้องหายา มากินบ้างบางทีก็กินยาไม่หายก็ต้อง ไปหาหมอให้หมอช่วยวิเคราะห์วิจัยหรือว่าช่วย พิจารณาให้นะมันใช้วิธีรักษายังไงบางทีก็ กลัวก็ต้องได้อดได้กั้นบางทีได้ผ่าตัดบางทีก็ได้ฉีดยาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้ามันหมดวิธีรักษามันก็ นะทำไปทุกอย่าง อันนี้เราว่ามันหมดทางที่จะแก้ไขนะแล้วก็ต้อง เซ็นอำนาจให้หมอเป็นผู้ตัดสินใจให้ในการรักษา อันนี้เป็นปกติฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนะการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนี่เป็นสิ่งจำเป็นของ มนุษย์นะที่เป็นชาวพุทธของเราสัตว์ทั้งหลายอยากทำบุญก็ทำไม่ได้ นะทำได้ยากมากแต่เราเป็นมนุษย์นี่เรามีโอกาสด้วยแล้วก็มีสติมีปัญญาด้วย นะเราควรที่จะ ตระหนักอย่างยิ่งเพราะว่าจิตใจของเราถ้าเราไม่บำรุงดูแลเลยในจิตใจของเราจะเศร้าหมองมันจะตกต่ำไปสู่อบาย เหมือนกับร่างกายของเราเนี่ยไม่ดูแลไม่ให้อาหารไม่อาบน้ำไม่ชำระร่างกายมันก็ก่อให้เกิดโรคเกิดภัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้เราอยู่ลำบาก นะการดูแลร่างกายแล้วก็จิตใจเป็นหน้าที่ของเรา เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติชิ้นสำคัญของ ความที่เราเกิดเป็นมาเป็นเกิดเป็นมนุษย์นะรูปกายกับนามกายหรือว่ารูปกับนามหรือกายกับใจ นะเป็นสิ่งที่เราอาศัยแต่ไม่ใช่ตัวเราจริงเหมือนกับรถเหมือนกับบ้าน เป็นสิ่งที่เราอาศัยแล้วก็ต้องดูแลรักษานะอย่าให้